สวัสดีครับนะฮะห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้กลับมาเจอกันช่วงนี้ข่าวสารก็เริ่มที่จะทยอยกลับมามีให้เราพูดคุยกันเยอะมากขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้ขออนุญาตพูดถึงนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์ 2021 กันบ้างนะครับซึ่งก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะใช้คัดเลือกนะครับทีมที่จะผ่านเข้าสู่วอลเลย์บอลไทยลีกในฤดูกาลหน้านะครับผมนั่นก็คือฤดูกาล 2021-2022 จริงๆการแข่งขันโปรชาเลนจ์มันควรจะประกาศก่อนที่วอลเลย์บอลไทยลีกจะเริ่มแข่งขันด้วยซ้ำหรือควรจะประกาศพร้อมกันส่วนการแข่งขันโปรชาเลนจ์เนี่ยทางสมาคมก็มีการประกาศในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าจะมีการแข่งขันด้วยการนี้ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายนนะครับผมก็แข่งขันกันที่สนามโรงเรียนเทศบาล 1 เยี่ยมเกษสุวรรณจังหวัดสมุทรปราการนะครับอันนี้ก็คือกำหนดการเดิมที่เขามีอยู่3วันนะครับเล่นกันพบกันหมดนะซึ่งรายการโปรชาเลนจ์เนี่ยอย่างที่ใครจำกันได้นะฮะจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แข่งขันเพื่อคัดเอา2ทีมที่ดีที่สุดนะครับผลงานดีที่สุดเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่วอลเลย์บอลไทยลีกในซีซั่นหน้านะครับทั้งชายทั้งหญิงเลยซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยปี 2020 นะฮะก็ไปแข่งขันกันที่วิทยาลัยรังสิตนะครับผู้ชายมี2ทีมผู้หญิงมี3ทีมนะฮะก็แข่งขันกัน3วันอันนั้นแข่งได้คือผู้ชายก็มีแค่2ทีมคือทั้ง2ทีมก็ยังไงก็เลื่อนชั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็มาจัดระดับกันว่าใครจะเป็นแชมป์ว่าใครจะเป็นรองแชมป์ส่วนทีมหญิงมี3ทีมนะฮะแข่งขันกันนะเพื่อคัดเอา 1-2 นะครับซึ่งผู้ชายปีที่แล้วก็เป็นปริ้นที่เป็นแชมป์นะครับรองแชมป์ก็เป็นเกษตรศาสตร์ส่วนในประเภททีมหญิงนะครับแชมป์ก็เป็น ISU นะครับผมขณะที่รองแชมป์ก็เป็นสมุทรปราการที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับขณะที่ในปีนี้นะครับจริงๆการกำหนดวันแข่งขันของทางสมาคมที่กำหนดไว้แค่3วันเนี่ยแล้วก็ทางสมาคมได้มีการปิดรับสมัครไปเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ตัวนี้ก็น่าจะได้ทีมจำนวนทีมที่แน่นอนแล้วแหละว่าได้กี่ทีมชายกี่ทีมหญิงกี่ทีมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่บอกไปว่าเมื่อสมาคมกำหนดวันแข่งขันไว้แค่3วันเนี่ย13 14 15 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับดังนั้นทีมที่จะสมัครเข้าร่วมการแข่งขันต้องไม่เกิน4ทีมนะฮะชายต้องไม่เกิน4หญิงต้องไม่เกิน4นะฮะเพราะถ้าเกินเนี้ยนะฮะถ้าเกินมาสักทีมหนึ่งเนี่ยมันจะไม่พอนะครับวันแข่งขันมันจะไม่พอนะฮะยกเว้นว่าทีมจะแข่ง2แมตช์1วันนะฮะใน1วันถึ <laughs> งจะพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องโปรแกรมการแข่งขันนะฮะเรื่องวันแข่งขันเรื่องรายชื่อทีมเนี่ยเดี๋ยวรอทางสมาคมเขายืนยันมาก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันมีการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กเยาวชนแข่งอยู่นะครับที่โรงเรียนเยี่ยมเกียรติสุวรรณนี่แหละท1โปรแกรมการแข่งขันของโปรชาเลนจ์สมาคมเขาก็ไม่อยากจะไปหาสนามใหม่ให้มันยุ่งยากนะฮะในเมื่อที่สมุทรปราการเขามี2ยิมอยู่แล้วก็แบ่งไปแข่งที่โน่นทั้ง2ยิมไปเลยนะฮะแล้วก็การแข่งขันโปรชาเลนจ์มันก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แบบว่ามีอะไรสลับซับซ้อนมากเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายสดเรื่องของอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแข่งไปนะฮะที่สนามสมุทรปราการนี่แหละแต่ทั้งนี้นะฮะผมได้ยินข่าวแว่วมาน่าจะมีทีมที่ส่งเข้าแข่งขันมากกว่า4ถ้ามากกว่า4ทีมเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าวันแข่งขันมันจะต้องเพิ่มนะครับจาก3วันเนี่ยนะฮะมันต้องเพิ่มมาเป็น4วันหรือ5วันเป็นอย่างน้อยถ้าสมมติมี5ทีมเนี่ยนะฮะแข่งต้องแข่ง5วันนะครับมันแข่ง4วันไม่ได้นะครับเพราะว่า 5 วันเนี่ยก็คือกำหนด match day มันจะมีทั้งหมด5วันนะครับผมแต่ถ้าเป็น3ทีมเนี่ยมันจะมี3วันได้นะครับคือถ้าใครรู้เรื่องของการจัดโปรแกรมเนี่ยจะรู้กันดีนะฮะจะเข้าใจกันดีถ้าเล่นแบบพบกันหมดนะฮะยังไงครูก็ต้องแข่งอย่างน้อย5วันนะถ้าแข่ง5วันเนี่ยการแข่งขันมันจะต้องเริ่มในวันที่11ใช่ไหมเพราะว่าเขาจะต้องให้มันจบภายในวันที่15เนี่ยมันจะต้อง11 12 13 14 15เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์ว่าจะมีทั้งหมดกี่ทีมนะครับประมาณนี้นะครับเรื่องราวที่นำมาคุยกันกับการแข่งขันวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์2021นะครับเราก็จะได้เห็นหน้าค่าตาของสโมสรใหม่ๆที่จะได้ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในวอลเลย์บอลโปรชาเลนจ์แล้วก็มีลุ้นที่จะขึ้นไปเล่นในไทยลีกฤดูกาลนี้ก็หวังว่าน่าจะสนุกนะครับส่วนเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยก็คงจะมีการไลฟ์นะครับผ่านทางแฟนเพจของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะหรือว่าทาง YouTube TV Channel ก็คงจะมีอยู่2ช่องทางนี้แหละอัปเดตให้ติดตามกันถ้าเรื่องของชื่อทีมเรียบร้อยรายชื่อนักกีฬาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่าแต่ละทีมมีใครกันบ้างนะครับที่ลงแข่งขันใน Pro Challenge 2021 ในปีนี้นะครับผม